3 เม็ด <laughs> ไม่พูดเยอะยิงเลย <laughs> เข้าทั้งหมดนี่เลย เกล็ดปิวว่อน <laughs> โอ้ย คลิปนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับ เอาเน้นๆ ฝนตกพรำๆเป็ดนักล่ามานั่งที่ห้างสูง14 เมตรเช่นเคยครับ10 นาที บวกลบไม่มากกว่านั้น วางปืนไว้ในตำแหน่งที่ ปลาชะโดขึ้นจิบพอดีมองลงไปนะครับ ลึกลงไปประมาณสัก60 เซนเห็นเงาดำๆเริ่มที่จะโผล่ขึ้นมา เป็ดนักล่าเล็งปืนรอไว้เลย นะฟองอากาศ รอดูฟองอากาศไม่ขยับเลยนะ คงไม่เห็นฟองอากาศ เพราะว่าปลาไม่ขยับเลย รวดเร็วและแม่นยำ ซ้ำไปอีก2 เม็ด ชัวร์ครับชัวร์เม็ดนี้ชัวร์ ไม่ต้องพูดกันเยอะ โอเคเดี๋ยวเคลียร์ปืน นี่เลย กระป๋องน้ำใบเดียว
น้ำลึกประมาณสัก4 เมตรครับวันนี้ จมลงไปตรง กระป๋องน้ำใบเดียว หัวชนใต้ท้องเรือ
โอ้ พรุนหมดเลย <laughs> โอเคโอ้น่าจะมีสัก3.5 กิโลครับชะโดตัวเนี้ย หูครอบอ๋อลืมนี่หน้ากากหน้ากากดำน้ำ ปลั๊กปิดหูแล้วก็ ถังสำรองอากาศ เมื่อสักครู่ โทรศัพท์เป็ดนักล่าหล่นลงมาจากบนห้าง โอ้ ไม่รู้จะพังหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไป รื้อแล้วก็ เอาไอ้นั่นเป่าดู เอาไดร์เป่าผมความร้อนอะ ไล่อากาศความชื้นออก แย่จัง มาดูชะโดตัวนี้กันใกล้ๆนะครับ พิสูจน์วิถีกระสุน จากการเอา แท่งไม้ไผ่ปักลงไป ตามร่องรอยของการเดินทางของวิถีกระสุน เข้าใจว่าตรงนี้ น่าจะเป็นกระสุนขาเข้า มาออกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นกระสุนขาออก เข้าจากด้านนี้นะครับนี่ก็เป็นกระสุนขาเข้า แล้วทะลุมาอีกด้านหนึ่ง ทะลุมาตรงนี้ โอ้โห บาดเจ็บอย่างหนักครับไม่ขยับเลยไม่เห็นฟองอากาศเลย เดาว่าน่าจะมี3 กิโลครึ่งครับ เดี๋ยวขึ้นตาชั่งกันดูครับ ไม่มีโอกาสได้ดิ้นเลยชะโดตัวนี้ แทนทะละแลนแทนโอ้ ไม่ถึงนะครับตัวนี้เอาตรงๆได้แค่3 กิโล 3 กิโล 2 ขีดครับ โอเค ไม่พูดเยอะครับโทรศัพท์หล่นน้ำครับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามช่องเป็ดนักล่า คลิปนี้ จบที่ปลาชะโด3 กิโล 2 ขีดครับ ขอบคุณครับ